เรากำลังสิ้นหวังในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับโลกและสังคมของมนุษย์ นักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มเชื่อว่า การติดต่อกับอารยธรรมชั้นสูงต่างดาวในจักรวาล จะช่วยให้เรารอดพ้นจากการสูญพันธุ์ ตามวัฏจักรการเกิดดับของดวงดาวที่จะเกิดขึ้นกับโลกและดวงอาทิตย์ด้วย รวมทั้งอุกกาบาตและดาวเคราะห์น้อย ที่อาจชนโลกได้ในอนาคตไม่วันใดก็วันหนึ่ง รวมทั้งวัฏจักรของสิ่งมีชีวิต ที่พัฒนาขึ้นจนถึงจุดหนึ่งก็จะสูญสลายไป ไม่ว่าจะเกิดขึ้นจากโรคระบาด หรือการทำลายล้างกันเองของสิ่งมีชีวิต แต่มนุษย์อาจอยู่รอดได้หากได้รับคำแนะนำชี้แนะจากอารยธรรมชั้นสูงต่างดาว ถึงแนวทางการพัฒนาที่ยั่งยืน พวกเขาคิดว่าถึงเวลาแล้วหรือไม่ที่เราควรป่าวประกาศ และส่งข้อความของเราไปหาพวกเขาอีกครั้งหนึ่ง ถึงเวลาที่จะส่งข้อความถึงมนุษย์ต่างดาวที่ชาญฉลาดอีกครั้งหรือไม่ นักวิทยาศาสตร์บางคนคิดอย่างนั้น นักวิจัยต้องการเปิดบทสนทนาเกี่ยวกับสิ่งที่มนุษยชาติควรจะเปิดเผยตัวเอง และประกาศตัวต่ออารยธรรมชั้นสูงในห้วงอวกาศ นักวิทยาศาสตร์ได้สร้างข้อความใหม่สำหรับมนุษย์ต่างดาวที่ชาญฉลาดที่อาจจะอยู่ในห้วงอวกาศ และพวกเขาต้องการคำติชมจากสาธารณะว่าเราควรส่งไปหรือไม่ เทคโนโลยีที่จำเป็นในการส่งข้อความในขณะนี้ยังไม่พร้อม และหากมีการส่งโน้ตจะต้องใช้เวลาหลายพันปีกว่าที่ข้อความของเราจะไปถึงจุดหมาย หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ ไม่มีใครคาดหวังว่าข้อความตอบกลับจากมนุษย์ต่างดาวจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ แต่นักวิจัยที่อยู่เบื้องหลังต้องการให้มันเป็นบันทึกช่วยจำให้กับมนุษย์ต่างดาว หวังว่าความคิดของพวกเขาในการถกเรื่องส่งข้อความให้กับมนุษย์ต่างดาว จะเป็นการเปิดบทสนทนาเกี่ยวกับวิธีการติดต่อมนุษย์ต่างดาว และจะพูดอะไร และวิธีที่จะทำให้มนุษยชาติเป็นอมตะรอดพ้นจากหายนะ ที่จะเกิดขึ้นจากวัฏจักรของดวงดาว เราต้องการส่งข้อความในขวดในมหาสมุทรจักรวาล เพื่อบอกว่า เฮ้ เราอยู่ที่นี่ โจนาธานเจียง นักดาราศาสตร์ฟิสิกส์จาก Jet Propulsion Laboratory ของ NASA ในแคลิฟอร์เนียกล่าวกับ Live Science ว่า แม้ว่าในเวลานั้นเราจะไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว หรือในเวลาอีกหลายปีต่อมาที่เราสูญสิ้นไปจากโลกแล้วก็ตาม ข้อความที่ออกแบบโดยเจียงและทีมของเขา ก่อนหน้านี้มนุษยชาติได้ส่งไปยังอวกาศ นักวิจัยกำหนดเวลาการสร้างข้อความใหม่สำหรับวันครบรอบ 50 ปีของข้อความที่ส่งไปจากกล้องโทรทรรศน์อาเรซิโบ ซึ่งเป็นความพยายามครั้งแรกในการติดต่อกับสิ่งมีชีวิตต่างดาวที่ชาญฉลาด ข้อความที่ส่งไปในปี 1974 ใช้ข้อความระบบไบนารีและถ่ายทอดข้อมูลเกี่ยวกับระบบการนับฐาน10ของมนุษย์ องค์ประกอบสำคัญทั่วไป และแผนที่ของระบบสุริยะ ข้อความใหม่ที่เราจะส่งออกไปนั้น เขาอธิบายไว้ในบทความที่ตีพิมพ์ในฐานข้อมูล Preprints โดยยังเข้ารหัสข้อมูลในรูปแบบไบนารี และอธิบายคณิตศาสตร์ฟิสิกส์และชีววิทยาพื้นฐานที่มนุษย์ต่างดาวต้องการเพื่อทำความเข้าใจมนุษย์ รวมถึงคำอธิบายของ DNA กรดอะมิโน และกลูโคส นอกจากนี้ยังประกอบด้วยแผนที่ของทางช้างเผือกในระบบสุริยะและโลกของเราเอง รวมถึงข้อมูลเกี่ยวกับการวิวัฒนาการขึ้นของดาวเคราะห์และชั้นบรรยากาศของโลกด้วย ข้อความมีความล้ำหน้ากว่ารุ่นก่อนในประเด็นสำคัญหลายประการ อย่างแรกแผนที่ตำแหน่งของโลกในทางช้างเผือกนั้นแม่นยำกว่าแผนที่ที่เคยส่งไปในข้อความที่ส่งจากกล้องอาเรซิโบ โดยในข้อความนั้นนักวิทยาศาสตร์ได้ลองใช้ตำแหน่งของดาวหมุนที่เรียกว่าพันซ่าเป็นป้ายบอกทางเพื่อระบุโลก แต่ตำแหน่งของพันซ่าไม่สอดคล้องเป็นเวลานานพอ และดาวเหล่านี้ไม่สามารถแยกออกจากกันได้ง่ายๆ ด้วยความกว้างของดาราจักร เจียงและทีมของเขาใช้กระจุกดาวทรงกลมในทางช้างเผือกแทน เพื่อเป็นจุดสังเกตบนแผนที่ที่จะนำเสนอให้กับมนุษย์ต่างดาว กลุ่มดาวทรงกลมเหล่านี้สว่างและมองเห็นได้ง่าย มีลักษณะเด่นเพียงพอที่จะทำหน้าที่เป็นป้ายบอกทางที่มีประโยชน์ให้กับมนุษย์ต่างดาว นักวิจัยได้รวมการประทับเวลาครั้งแรกของชนิด เพื่อให้มนุษย์ต่างดาวที่สกัดกั้นข้อความจะได้รู้ว่าข้อความนั้นถูกส่งไปเมื่อใด แต่จะถ่ายทอดเวลาไปยังอารยธรรมมนุษย์ต่างดาวที่ไม่รู้จัก ซึ่งอาจมีวิธีการวัดที่แตกต่างจากการวัดบนโลกอย่างไร เพื่อให้มนุษย์ต่างดาวที่ได้รับข้อความจากเรารู้ว่าถูกส่งไปเมื่อใด ถ่ายทอดเวลาไปยังอารยธรรมมนุษย์ต่างดาวที่ไม่รู้จัก ซึ่งอาจมีวิธีการวัดที่แตกต่างจากที่มนุษย์และโลกใช้กัน ผู้ออกแบบข้อความคิวเทียนจิน จาก Hanze University of Applied Science ในเนเธอร์แลนด์กล่าวว่า อยู่ในอะตอมของไฮโดรเจน ไฮโดรเจนที่เป็นกลางที่พบในก๊าซระหว่างดวงดาว สามารถเข้าสู่สถานะพลังงานสูงได้ หลังจากการชนกับอะตอมหรืออิเล็กตรอนอื่น หลังจากผ่านไปประมาณ 10 ล้านปี ไฮโดรเจนพลังงานสูงตัวหนึ่งเหล่านี้จะเปลี่ยนแปลงกลับไปสู่สถานะพลังงานต่ำ ซึ่งเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนผ่านแบบสปินฟลิป การเปลี่ยนผ่านแบบสปินฟลิปนี้ ให้หน่วยเวลาสากลที่สะดวกสำหรับการสื่อสารว่าข้อความถูกส่งไปนานแค่ไหนหลังจากการเกิดบิ๊กแบง ฉันคิดว่านั่นค่อนข้างสำคัญมาก เพราะหากคุณเห็นว่ามันเป็นแคปซูลเวลา เมื่อคนได้รับพวกเขาจะรู้ว่ามันถูกส่งไปเมื่อใด เพื่อให้พวกเขาสามารถรู้ประวัติศาสตร์ของเรา พวกเขาสามารถอ่านจากสิ่งที่เราส่งไปได้ อาจเป็นไปได้ที่เราจะส่งข้อความหลายข้อความ พร้อมประทับเวลา และข้อมูลที่ได้รับการปรับปรุง เพื่อให้อารยธรรมมนุษย์ต่างดาวตามทฤษฎี สามารถเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับโลกเมื่อเวลาผ่านไป นักวิทยาศาสตร์ใช้กล้องโทรทัศน์ขนาดใหญ่ เพื่อฟังหรือค้นหาคำใบ้ว่าชีวิตที่ชาญฉลาดมีอยู่จริง และจนถึงขณะนี้ส่วนใหญ่ยังเป็นการส่งในลักษณะสัญลักษณ์ ในปี 2015 และปี 2016 ยานอวกาศไพโอเนียร์ได้เปิดตัวขึ้นสู่อวกาศพร้อมกับแผ่นโลหะคู่หนึ่งที่วาดภาพลายเส้นของชายและหญิง และสัญลักษณ์เพื่อแสดงว่ายานมีกำเนิดมาจากที่ใด แผ่นโลหะเป็นข้อความแรกจากมนุษยชาติที่ออกแบบมาเพื่อเดินทางนอกระบบสุริยะ แต่โอกาสที่พวกมันจะถูกค้นพบในอวกาศอันกว้างใหญ่นั้นน้อยมาก ในปีพ.ศ. 2520 นาซาได้เปิดตัวยานอวกาศ Voyager พร้อมกับแผ่นทองบันทึก Golden Record สิ่งที่คล้ายกับแผ่นเสียงนี้ บันทึกประกอบด้วยเพลง เสียงสัตว์ และคำพูดทักทายใน 55 ภาษา ได้รับการออกแบบโดยคณะกรรมการที่นำโดยนักดาราศาสตร์ชื่อดัง คาร์ล ซาเกน เป็นแรงบันดาลใจให้กับทีมนักวิจัยในปัจจุบัน คริสเตน ฟา วิศวกรระบบวิทยาศาสตร์ของ Jet Propulsion Laboratory ของนาซาและผู้ร่วมออกแบบข้อความใหม่กล่าว ข้อความที่ส่งออกไปจากกล้องอวกาศอาเรซิโบ เป็นความพยายามจากโลก มันถูกส่งไปยังกระจุกดาวทรงกลม M13 ในปี 1974 ข้อความนี้อยู่ระหว่างการเดินทางไปยังจุดหมายปลายทางที่ตั้งใจไว้ เนื่องจาก M13 อยู่ห่างออกไป 25,000 ปีแสง มันจึงเดินทางได้เพียง 0.2% เท่านั้นในขณะนี้ของระยะทาง ข้อความที่จะเสนอใหม่นี้จะส่งไปยังวงแหวนดวงดาวที่อยู่ห่างจากใจกลางทางช้างเผือก 13,000 ปีแสง ภูมิภาคนี้คาดว่าจะมีดาวเคราะห์จำนวนหนึ่งที่อยู่ในเขตอาศัยได้ บริเวณใจกลางทางช้างเผือกนี้ น่าจะเป็นชุมชนของอารยธรรมชั้นสูงต่างดาว ถ้ามีมนุษย์ต่างดาวอาศัยอยู่ พวกเขาน่าจะอยู่ที่นั่นมากที่สุด กล้องโทรทัศน์ในปัจจุบันที่มีแนวโน้มว่าจะสามารถส่งข้อความได้มากที่สุด คือกล้องโทรทัศน์วิทยุทรงกลม ขนาดรูรับแสง 500 เมตร ในกุ้ยโจวประเทศจีน และกล้อง Alien Telescope ALIE ในแคลิฟอร์เนียตอนเหนือ นักวิจัยหวังว่าจุดประกายการสนทนาเกี่ยวกับข้อมูลที่เราจะส่งไปยังมนุษย์ต่างดาว เพื่อฟื้นความสนใจในการฟังข้อความ มนุษย์ได้แพร่สัญญาณวิทยุโทรทัศน์ และเรดาร์ไปยังอวกาศ ซึ่งเป็นฟองอากาศของการสื่อสารที่อาจกินเวลาประมาณ 200 ปีแสง ตามรายงานของ The Planetary Society ชุมชนนักวิทยาศาสตร์ ซึ่งเป็นระยะทางไม่ไกลนัก แต่ฟองสบู่จะเติบโตต่อไป ความประทับใจที่มนุษย์มอบให้ในข้อความอาจไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุด สตาร์เทเลอร์ นักดาราศาสตร์ฟิสิกส์จากสถาบันเซติ ผู้ช่วยประดิษฐ์ข้อความใหม่กล่าว มันอาจจะดีกว่าที่เราจะส่งข้อความเชิงบวก เพราะพวกเขาจะต้องฟังพวกเราอยู่ดี เขากล่าวด้วยความหวังว่า อารยธรรมมนุษย์ต่างดาวที่ก้าวหน้าพอที่เราจะไปถึง และติดต่อพูดคุยกับพวกเขา จะมีความร่วมมือสูง สิ่งที่เราจะได้รับน่าจะเป็นคำแนะนำที่ดีสำหรับมนุษย์และโลก เกี่ยวกับวิธีประนีประนอมความแตกต่างของเรา ความขัดแย้งที่กำลังจะเกิดขึ้น หายนะต่างๆ ซึ่งอาจทำลายเผ่าพันธุ์ของเรา เทเลอร์กล่าว โดยอ้างอิงถึงความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิต พวกเขาอาจเปรียบเหมือนโบโนโบ ญาติสนิทสายพันธุ์หนึ่งกับลิงชิมแปนซีที่รักความสงบสุข พวกเราอาจเป็นอารยธรรมการต่อสู้ เช่นเดียวกับลิงชิมแปนซี เทเลอร์กล่าว แต่อารยธรรมอื่นๆต่างดาว อาจมีบุคลิกที่สงบสุขมากกว่า เช่นเดียวกับสายพันธุ์โบโนโบ ลิงอีกสายพันธุ์หนึ่งที่พัฒนาคู่มากับลิงชิมแปนซี แต่รักสงบมากกว่า โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ